สวัสดีนะคะทุกคนดูไพ่พลังบวกนะคะ สายฮิวใจมาแล้วนะคะ คลิปนี้เรามาดูกันในหัวข้อเรื่องนะคะ ศัตรูนะคะ ที่ยังไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ เขาคือใคร เรามาดูกันนะคะคุณผู้ชม แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ ลองมาดูพลังงานไพ่ใบนี้ออกมา The Sun ฝ่าวงล้อมออกมาหนึ่งใบนะคะ ตัวตนของคุณผู้ชม The Sun ออกมาแล้วนะคะ ขออีกสองใบสิ คุณผู้ชมกำลังเริ่มต้นใหม่กับเรื่องอะไรนะคะ ไพ่ The Sun หมายถึง การเริ่มต้นใหม่นะคะ การประสบผลสำเร็จทุกอย่างในชีวิต การได้รับชื่อเสียงนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ระยะนี้คุณกำลังมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ว้าว สิ่งดีๆ คือความรักนั่นเอง <laughs> กำลังมีความรัก หรือคุณกำลังจะมีคนเข้ามาสนใจคุณนะคะ แต่สำหรับคนที่มีคนคบคนคุยอยู่แล้ว คุณจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มีความฝันมากมายเลยนะคะคุณผู้ชม มีความฝันมากมาย อยากจะทำอะไรต่างๆนะคะ แล้วคุณก็จะทำได้สำเร็จด้วยนะคะไพ่เดอะซันขึ้น ไพ่ตัวตนของคุณตรง ไพ่ตัวตนของคุณใช่ เรามาดูพลังงานของศัตรูคนที่ไม่ยอมปล่อยคุณกันนะคะ ว่าเขาเป็นใครกันนะคะที่อยู่ในชีวิตคุณหรือคนที่เป็นศัตรูลับๆที่คุณไม่เคยรู้นะคะ เขาอาจจะแอบไม่ปลื้มคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะ ศัตรูที่เขาไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ เป็นใครก็ได้ทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชม เป็นได้ทุกสถานะนะคะ แต่ถ้าพลังงานไหนโดดเด่น ก็ไพ่ก็จะนะคะ ส่งพลังงานมาให้คุณผู้ชมนะคะ มาดูซิ พลังงานของคนที่ มุ่งมั่น ทำให้ชีวิตตัวเองประสบผลสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้านะคะ เป็นคนขยันขันแข็งนะคะ เขากำลังทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ให้สำเร็จให้ก้าวเจริญก้าวหน้านะคะ มีการบล็อก การสื่อสารไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคกับความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อนะคะ เจ็ดไม้เท้า บล็อกกันไปแล้วหรือ มีอะไรที่ทำให้คุณสองคนไม่ได้คุยกันนะคะ จะมีการส่องกัน มีการ อะไรนะ สืบเสาะข่าวของกันและกันนะคะ ต่างคนต่าง อยากรู้ข่าวสารนะคะ เขาแหละค่ะ อยากรู้ข่าวสาร พยายามส่องคุณทุกช่องทาง เห็นไหมคะ อยากรู้เรื่องของคุณนะคะ คนคนนี้ มาดูกันต่อ แล้วเป็นยังไง เขาคือใคร เขาเป็น The Empress The Empress นะคะ เขาเป็นคนที่ มีฐานะความเป็นอยู่สบายๆนะคะ เห็นไหม สบายๆ เป็นคุณหญิงคุณนาย เป็นแม่บ้าน ทำงานอยู่แต่ในบ้านนะคะ พี่สาวแม่ พี่สาวนะคะ เป็นแม่ เป็นย่า เป็นยาย เป็นน้องสาว เป็นหลานสาวนะคะ ว้าย คุณผู้ชมคะ เครื่องบินผ่านบ้านแม่หมออีกแล้วค่ะ <laughs> มาดูกันต่อนะคะ คุณผู้ชม เป็นคนที่ พลังงานของคนที่รัก ความเจริญ รักความก้าวหน้านะคะ เนี่ยค่ะ คิด เขาจะเป็นคนที่ คิดเรื่องเงินต่างๆนะคะ เขาจะคิดถึงเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะคะ เนี่ยคนคนนี้ นะคะ หรือเขาเป็นคนที่มี ความเป็นอยู่ที่มั่นคง มีเงินเก็บ มีเงินก้อนนะคะ เป็นคนที่มีฐานะ ทางการเงินดีนะคะ มาดูกันนะคะ ว้ายเขาคืออดีตคนรัก ที่เคยคบหาดูใจกับคุณนะคะ คุณผู้ชม พลังงานนะคะคุณผู้ชมค่ะ เขาคืออดีตคนรัก เขาคือคนรักนะคะ ถ้าคุณบอกว่ายังโสดยังไม่มีใครเลยนะคะไพ่ใบนี้ก็หมายถึงเพื่อนสนิทคนที่คุณไว้ใจเป็นใครก็ได้นะคะ ที่ สนิทกับคุณมากๆนะคะ ที่คุณไว้ใจเขานะคะ แต่ถ้าไพ่สองถ้วยขึ้นมาก็คือ เป็นคนรักของคุณนะคะ ที่เลิกลากันไปที่จบกันไปแล้วนะคะ ที่เขาไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้ ชีวิตของเขาเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน ชีวิตของคนคนนี้นะคะ เป็นยังไง ไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีนะคะ ถึงจะมีใครมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆ หรือในชีวิตของเขาจะ มีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ตามนะคะ มีความสะดวกสบายทุกอย่าง แต่เขาไม่มีความพอใจ กับชีวิตของเขาตอนนี้เลยนะคะ มาดูกันต่อแล้วยังไงต่อ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่กงล้อนะคะ ชีวิตของเขา ตอนนี้เขาได้กลับ ไปอยู่ เขาอาจจะกลับบ้าน หรือกลับไปอยู่ในสถานที่ที่เขาจากมานะคะ เขาก็อาจจะห่างไกลจากคุณไปอยู่ ที่เขาอาจจะได้ย้ายที่อยู่นะคะ เขาอาจจะกลับคืนไปอยู่ ที่บ้านของเขานะคะ ก็ได้นะคะ มาดูกันต่อ ชีวิตของเขาก็ มีความ อะไรนะ ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จดีนะคะ การงานมีความเจริญก้าวหน้านะคะ ชีวิตเขาก็ดีนะคะ ช่วงนี้ ชีวิตดีนะคะ กำลังเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะ และการงานของเขาก็กำลังไปได้ดีนะคะ แต่เขาเหมือนรอคอยอะไรสักอย่างนะคะเนี่ย7เหรียญ ถึงทุกสิ่งทุกอย่างของเขาจะดีชีวิตของเขาจะดีนะคะเหมือนชีวิตของเขาขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเห็นไหมคะ7เหรียญ เขาจะจ้องมอง แล้วก็หน้าตาก็เศร้าสร้อยนะคะหน้าตาเศร้าๆนะคะหน้าตาที่ไม่สดชื่น เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งในชีวิตของเขาเหมือนเขารอคอยอะไรบางอย่างนะคะ ชีวิต หงอยๆนะคะเศร้าๆรอคอยข่าวสารอะไรบางอย่าง นะคะ รอคอยข่าวสารรอคอย สิ่งดีๆ ที่จะให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเขานะคะ ชีวิตของเขาไม่ค่อยจะ มีความสุขทางใจเท่าไหร่แต่ทางกาย ความเป็นอยู่ของเขานะคะอุดมสมบูรณ์นะคะชีวิตการงานมีความก้าวหน้าการเงินมั่นคงนะคะ แล้วยังไงต่อคะที่เกี่ยวกับคุณ แล้วความรู้สึกที่เกี่ยวกับคุณตอนนี้ล่ะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณเนี่ย เขาไม่ยอมปล่อยยังไงนะคะความคิดของเขาเรามาดูกัน ที่เขาไม่ยอมปล่อยคุณเนี่ยคือนะคะ ไม่ยอมปล่อยคุณความรู้สึกของเขา อย่าให้เกิด อะไรนะเกิด ปาฏิหาริย์เกิดเหตุการณ์ที่ ทำให้คุณกับเขา ได้พบได้เจอกันแบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะอยากให้เรื่องต่างๆเกิดขึ้นแบบ ไม่คาดคิดหรืออยากจะให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาที่เกี่ยวกับคุณนะคะ อย่าให้คุณกับเขามาพบ เอาไหมคะคุณผู้ชมเขาวางเลยเอาเลยนะคะ <laughs> เขาออกมาแล้วเขาก็วางของเขาเรียบร้อยเลยนะคะคุณผู้ชมสรุปแม่หมอหยิบนะแม่หมอจะใช้ไพ่2ใบนี้ทำนาย พอเขาออกมาแล้วเขาจะวางเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหม พลังงานของไพ่ก็เป็นไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ ศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อย่าประมาณนี้นะคะ ไพ่ยิปซีเขาเป็นไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ไพ่3ดาบขึ้นมา อยากให้ความ สัมพันธ์ที่มันลบๆนะคะ ที่ต่างคนต่างเจ็บปวดเนี่ยได้จบลงนะคะ เหมือนความรู้สึกของเขาอยากให้ทุกอย่างมันจบลงแค่นี้นะคะสิ่งที่ไม่ดี แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ8เหรียญ อะไรอีกคะ พี่ไพ่อย่าออกมาเองนะคะแม่หมอรู้สึก <laughs> กลัวพลังงานของพี่ไพ่จัง มาดูกันนะคะ ความรู้สึกแต่ความรู้สึกของเขาการมีอีโก้ก็ยังมีอยู่นะคะ เป็นถึง King of Swords เลยทีเดียวนะคะ ถึงจะอยากให้พบให้เจอกันยังไงแต่ความ อะไรนะ การที่คุณกับเขาจบกันไม่สวยเนี่ยมันก็ยังอยู่ในใจเขาตลอดนะคะ ยังไม่ลืมนะคะเนี่ยคิงถือดาบยังไม่ลืมความเจ็บยังไม่ลืมความ อะไรนะที่ทำให้เสียความรู้สึกอะ ยังจับไว้ยังถือไว้นะคะ ความเจ็บความแค้น <laughs> ยังถือไว้ถือมั่นยึดมั่นนะคะถึงอยากจะให้เกิดขึ้น ให้คุณกับเขาได้เจอกันยังไงแต่ความเจ็บก็ยังยึดมั่นถือมั่นไว้ในใจ เขาคงเจ็บน่าดูนะคะ ถือดาบไว้ก็คงจะเป็นถือความ แค้นไว้ในใจนะคะ อยากมีความรู้สึกดีๆอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีความเจ็บปวดเห็นไหมคะ สามดาบให้กลายมาเป็น ไพ่จะล้อกันตรงกันพอดีเลยเห็นไหมคะ นี่คือสามดาบความเจ็บปวดนี่คือสามถ้วยความสุข ได้กลับมามีความสุขอีกครั้งอยากให้เป็นอย่างนี้นะคะความรู้สึก จากความเจ็บ การที่ ต่างคนต่างมีความรู้สึกเจ็บนะคะ อยากให้กลายเป็นสามถ้วยนะคะ ให้กลายมาเป็นมีความ สุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ แม่หมอขอขยายไพ่ The Emperor เป็นเก้าไม้นะคะ ความรู้สึกของเขาทุกวันนี้เขาอยู่อย่างเนี้ยเห็นไหมคะหน้าตาบูดเบี้ยว คนรอบข้างคนข้างๆกายเขาก็ทำให้เขา มีแต่สิ่งที่ทำให้เขา ไม่สบายใจนะคะทำให้เขาปวดหัวเห็นไหมคะ <laughs> ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขนั่นแหละหน้าตาบูดเบี้ยวนะคะหันไปทางไหนก็มีแต่สิ่ง toxic ไม่ว่าคน ที่อยู่ข้างกายไม่ว่าจะเป็นการงาน ไปทำงานก็ไม่มีความสุขคนที่อยู่รอบๆกายก็ทำให้เขาไม่มีความสุขนะคะ ในเมื่อเขาความรู้สึกเขาเป็นอย่างนี้แล้วเรามาดูกันต่อนะคะ แล้วเขาจะทำอะไรกับคุณไหม เขาคิดจะทำอะไรกับคุณไหมคะ คนที่ไม่ยอมปล่อยคุณคนนี้นะคะ ทำไมเขาถึงไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ ไพ่ The Magician The Magician นะคะ เขาจะทำอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากจะทำให้ทุกอย่างกลับคืนมานะคะ อยากจะเสก เหมือนอยากจะเสกนะคะ ให้โลกทั้งใบกลับคืนมานะคะ ให้สิ่งดีๆหวนกลับคืนมานะคะ นะคะ เป็นไพ่ที่เหมือนไพ่เทวดานะคะ เป็นไพ่คนที่มีคาถาอาคม เป็นไพ่คนที่มีพลังวิเศษในตัวนะคะ เขาอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างคุณกับเขานะคะ กลับมานะคะ ด้วยพลังอะไรสักอย่างในตัวเขานะคะ หรือพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือจักรวาลอะไรสักอย่างนะคะ นำพาให้สิ่งดีๆกลับคืนมาอีกครั้งนะคะ จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างความรู้สึกที่ไม่ดีความเจ็บปวดนะคะ การที่ทำร้ายกันนะคะ ความหลังอดีตนะคะ เขาอยากจะลืมมันไปนะคะ แล้วก็อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ลืมอดีตนะคะ เขาจะทำอะไรนะคะ เขาอยากจะลืมอดีต ทิ้งอดีต ความรู้สึกที่ไม่ดีไปนะคะ ลืมความเจ็บจริงๆด้วยนะคะ สองถ้วยนะคะ เขาคิดว่าจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีความทุกข์นะคะ เนี่ย มีความทุกข์ มีความเสียดายกับความสัมพันธ์ที่มันพังไปอ่ะ ไม่รู้ใครทำพังนะคะ เขาจะหันกลับมามองคุณ เขาหันกลับมามองเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะเนี่ย รู้สึกเสียดาย อยากจะกลับมา เขาเสียดายนะคะ ที่คุณกับเขาจบกันไปนะ เขาไม่ยอมปล่อย <coughs> ขออภัยนะคะ <coughs> เขาไม่ยอมปล่อยคุณเนี่ย เพราะเขา เสียดายนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะคะเนี่ย คนที่ไม่ยอมปล่อยคุณ คงจะเป็นคนรักแน่นอนนะคะ อยากจะกลับมาให้คุณค่าคุณนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เขาจะทำเพื่อคุณนะคะ มาขยายไพ่ใบนี้กัน อยากมีอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ อยากจะติดต่อสื่อสารมาด้วยนะคะ อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะเนี่ย มองไปในอนาคตก็ยังมีแต่คุณนะคะ เขาถึงไม่ปล่อยคุณไงคะ เพราะเขายังมีคุณอยู่นะคะ ว้าวจริงๆด้วยนะคะ เขาอยากจะสื่อสารอยากจะติดต่อคุณมานะคะ ถ้าสมมติ ไม่ใช่สมมติ <laughs> ถ้าตอนนี้เขากับคุณไม่บล็อกกันไป ขาดการติดต่อกันไป ไม่ได้พูดคุยกันนะคะ แล้วต่างคนต่างอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ด้วยซ้ำแล้วนะคะ ต่างคนต่างอาจจะไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ทำงานใหม่นะคะ แต่ อยากจะสื่อสาร อยากจะส่งข่าว อยากจะทักทายคุณนะคะ สองไม้เท้าเนี่ยค่ะ นะคะ อยากติดต่อสื่อสารกับคุณ สิ่งเขาจะทำนะคะ และมอบสิ่งดีๆให้นะคะ ยังเป็นห่วงนะคะ อยากจะมาคอยดูแลคุณนะคะ เขาเคยดูแลคุณมาก่อนนะคะ ดูคุณสองคนเคยให้ความช่วยเหลือกันด้านการเงินการงาน หรือความรู้สึกนะคะเนี่ย support กันทุกเรื่องนะคะ อยากกลับมามีส่วนนะคะ ได้ดูแลคุณนั่นแหละค่ะ คือไพ่หกเหรียญนะคะ แล้วก็ แม่หมอจะสรุปว่าแล้วคุณกับเขา สถานการณ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ เขาคิดจะติดต่อสื่อสารกับคุณ อยากมา support คุณ อยากกลับมาเพราะเสียดายนะคะ คุณคือคนที่มีค่าที่สุดสำหรับเขานะคะ และสถานการณ์นะคะ อยากจะกลับมาเป็นครอบครัว กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ10ถ้วย ชีวิตที่ไม่มีคุณชีวิตเขาเหมือนขาด อะไรไปอย่างหนึ่งนะคะ ถึงจะมีทรัพย์สินมากมายแค่ไหนมีความสุข ทางกายแต่ทางใจขาดคุณก็ไม่มีความสุขนะคะ นะคะ ดูสิ อยากจะมอบความรัก อยากจะมอบสิ่งดีๆนะคะ อยากจะ มาหาคุณแล้วบอกคุณว่า อยากจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังมีคุณอยู่เต็มหัวใจเต็มถ้วยเลยนะคะ ขี่ม้าอัศวินขี่ม้าขาวนะคะ ม้าตัวนี้ก็เยื้องย่างแล้วนะคะ กำลังมาแล้วนะคะ The Devil ยังไม่ลืมเลยนะคะไพ่ใบนี้โปนะคะ ไม่ลืมคุณเลยค่ะ ตัดพยายามจะตัดคุณยังตัดไม่ขาดนะคะคุณผู้ชม นะคะ ตัดไม่ขาด แม่หมอจะขยายไพ่ The Devil ให้ว่ายังมีคุณอยู่ในหัวใจ ยังเก็บยังกอดยังรักษาความคุณไว้เสมอนะคะ คุณยังอยู่ในใจของเขาทุกวันนะคะ ไอ้หมอขอจบด้วยไพ่ <laughs> สี่เหรียญนะคะ ทำไมเขาถึงไม่ยอมปล่อยคุณ เพราะเขารักคุณนะคะ อยากจะกลับมา support อยากจะมาดูแล อยากจะมี คุณใน อยากมีคุณร่วมสร้างนะคะ ครอบครัวถ้าไม่มีคุณชีวิตก็ไม่มีความสุขนะคะ สำหรับคลิปนี้รับแต่สิ่งดีๆ พลังงานดีๆไปนะคะ พลังงานลบๆก็วางไว้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม คลิปนี้นะคะ แม่หมอขอจบด้วย ความรู้สึกดีๆของเขานะคะ และอยากให้คุณไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวในชีวิตของเขา แล้วก็ยังเก็บ คุณไว้ในใจเสมอนะคะรับแต่สิ่งดีๆไปนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ